พี่หน่อย
สวัสดีครับยอดกล้า พ.วิเศษยิมครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วัน
ก็เดือนกว่าครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เพชรยินดีครับ
อยู่ที่เดิมมีใครช่วยเป็นกู้ป้องซ้อมไฟนี้
ก็มีพี่เพชรเดชเพชรเพชรครับแล้วก็ เพชรชยาหลายคนครับ
ก็พวกในค่ายช่วยกันนะเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่เนี่ย
22 ปีครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
165ครับ
น้ำหนักปล่อยๆแล้วตอนนี้
57ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้มาเจอสุดหล่อเคยต่อยกันไหม
เคยครั้งหนึ่งครับ
เคยเจอแล้วเหรอเป็นไงบ้าง
ครับ ก็เสมอครับ
เคยเสมอกันมานานยังประมาณ
เมื่อเดือนที่แล้วครับ
อ๋อล่าสุดเลยเหรอ
ครับผม
วันนั้นเสมอกันที่
ราชดำเนินครับ
นี่เลยอ๋อวันนี้กลับมาล้างตากันใหม่เขามวยสไตล์
ครับ ครับผม ก็มวยเข่าครับมวยเดินบู๊ดุดัน
วันนี้คิดว่าชูเดี่ยวไหม
ก็ชนะครับชนะได้ครับ
ไม่คู่แล้วนะ
ครับผม
ตอนนั้นต่อยกันเวทเท่าไหร่
116ครับ
116วันนี้ก็ต่อย116เหมือนเดิมเมื่อเช้าสอบหนักยัง
ครับผม ครับครับ
เป็นไงบ้าง
ก็เกินอยู่เกือบ2 ปอนด์ครับ
กลับมาวิ่งยืดเส้นยืดสายเนาะร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ครับผม ก็ 100% ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
วันนี้พร้อมเอาชนะเลยนะ
ครับผม
คุ้มมากี่กิโล
ก็5 โลได้ครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด200หลัก
ก็70 ครั้งครับ
คนจังหวัด
อุทัยธานีครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
วันนี้ก็วันเกิดเสี่ยโบ๊ทนะครับผมก็จะตั้งใจทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดครับเอาชัยชนะกลับเป็นของขวัญให้เสี่ยโบ๊ทครับผม
วันนี้ขอโชคดีขอบคุณมากครับ